เพราะว่ามันไม่มีสีอาหารเนาะ สีขนมไม่ได้เอามาไม่ได้มี ไม่ได้ปกติก็ไม่ได้ ไม่ได้กินสีไม่ได้ทำขนมบ่อยเนาะ ก็เลยไม่มี แต่ว่ากินเขาเรียกอะไรนะเฮบูบอยประจำไง <laughs> เฮบูบอย เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ ใครจะชิมมั่ง ชิมคำใหญ่ซะด้วยเลย ฮัลโหลฮัลโหล coconut milk น้ำกะทินะคะ อือหือ อร่อยเลยอ่ะ เค็ม หวานกำลังดีนะคะ เค็มหวานกำลังดีละ พอละ เดี๋ยวเรามาทำตัว กล้วยกันนะคะ อืม อร่อยอร่อย หอมใบเตยนะคะ หอมใบเตยด้วย ใบเตย ใส่ไปตั้งสี่ใบ ไม่เป็นไรเรามีเยอะ บางที่เขาก็ใส่แค่เป็น มีกลิ่นหอมๆนะ อันนี้เรามีเป็นสวนนะ บางครั้งมันก็เอาได้ บางครั้งมันก็เอาไม่ได้ ถ้าน้ำลึกก็ไม่ได้นะ อันนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่แล้วก็เลยลงไปเอาได้นะคะ ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ thank you thank you ขอบคุณนะคะพี่กาแฟ เอส พี พรพร พี่กาแฟก็ยังอยู่ตามสบายนะคะ เฮนะเอ่อ เอ็มฮัสสัน thank you so much นะคะ <laughs> โบกมือได้เลยนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาจอดไว้ตั้งแต่แรกนะคะ thank you so much นะคะ ขอบคุณคุณกับพี่กาแฟนะคะ คุณกาซ่านะคะ คุณย่านะคะ นี่ กล้วยเย็นละ เดี๋ยวเรามาหั่นกล้วยกันนะคะ กล้วย โอ้ยสีแบบ ดูดิ สีน่ากินมากเลย สีน่ากินน่ากิน เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นกล้วยกันนะคะ หั่นกล้วยนี่ก็เสร็จแล้วนะ เพราะว่าน้ำกะทิก็ใช้ได้แล้ว ชิมอีกที อืม โอเค หวานเค็มกำลังดีแปร่มแปร่มนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ coco milk coconut milk น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิ พอแล้วเดือดแล้วนะคะเราไม่ต้องเอาเดือดให้มันนั่นนะเอาแค่พอร้อนๆเนี่ยพอมันมีฟันขึ้นแบบประมาณนี้นะเราก็พอแล้วก็มีตัว นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะงางาขาวคั่วนะคะ พอคั่วเสร็จเนี่ยเราก็บีบี้บี้เอาเอาทัพพีอ่ะบี้บี้มันสักน้อยหนึ่งนะคะแล้วก็ มันจะหอมมากเลยหอมเป็นแบบน้ำมันงาเนาะนี่เก๋จะใส่ไปบ้างบางส่วนก่อนนะคะ ขออนุญาตใส่บางส่วนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโรยอีกทีหนึ่ง นี่ ดู สวยงามน่ากินมากเลย โอ้ยเหมือนน้ำกะทิคองแคงเลยนะ น้ำกะทิคองแคงอ่ะเขาก็จะใส่เนี่ยแหละโอ้ยน่ากินมากเลยหอมงาหอมใบ ใบนั่นน่ะ น่ากินน่ากินอันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้โรยโรยหน้าอีกทีนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นกล้วยกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะทำ ต่อไปเลยนะคะนี่นะคะ นี่ขออนุญาต ปิดไฟก่อนนะคะ ปิดไฟก่อน เสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณดาวนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณคุณกาซ่านะคะขอบคุณคุณมานะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์เลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นน้ำกะทิ น้ำกะทิ ใบเตยนะคะโอ้ยหอมมากเลยหอมงาหอมใบเตยหอมน้ำกะทินะคะนี่ ใส่ใบเตยไปสองใบเอ้ยสองสองมัดนะคะสี่ใบ ขออนุญาตปิดฝาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามา ทำตัว หั่นกล้วยกันก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ นี่นะคะ วางไว้ตรงนี้นะคะไม่ได้เอาไป